เราจะขึ้นหน้าสดทำไมเราเห็นเตตะวันขึ้นหน้าสดแล้วมันเป็นยังไงอะวันหลังเราไม่ต้องมี guest ไหมแบบว่าคอนเสิร์ตเราไม่ต้องมี
เรา
guest อะไรเลย
ใครก็ใครมาดูเราก็ดึงขึ้นให้หมดคือตอนแรกตั้งใจจะมาดูแหละ
ใครมาดูอ่ะก็ดึง
แต่ว่า ก็แอบคิดว่าเขาน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะเราก็เป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องเหมือนกันครับ ก็เลยแอบแต่งหน้ามานิดนึง แต่ว่าแต่งเบาๆนะ แค่ cushion นิดเดียว ครับผม
โอ้ โห
มึงโง่จูงอย่า
มึง
เงียบๆอันนี้รองพื้น
โอ้โห
เขียนคิ้วด้วย
โอ้โหมึงกรีดตาได้ซ้ำค่ะ
อันนี้ก็เขียน เออใช่
แล้วมึงทาปากด้วย
ทาด้วย
โอ้โหมึง ombre หลายสีเลยแหละกูเห็น
มึง contour ด้วยอ่ะ
ประเด็นเนี่ยนะ เรื่องมีอยู่ว่า เราอ่ะไม่ได้เฉยๆแต่ว่าเขาอยากให้เราขึ้นเขาอยากให้เราขึ้นแล้วเขาก็บอกเราว่าให้เราเลือกซีนที่เราชอบรู้อยู่แล้วล่ะอ่ะเขาเอาเราขึ้นแน่แต่เราไม่อยากขึ้นหน้าสด
เออ ใช่
เราจะขึ้นหน้าสดทำไมเราเห็นเตตะวันขึ้นหน้าสดแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
เออ
มันก็เป็นอย่างนั้นไง
เราก็เลยต้องทำผมนิดหน่อยใช่แต่นะ
เออ
ทำผมอะไรนะ
ทำผมนิดหน่อยใช่ครับไม่ได้มีสะบัดอะไรเลย
เลย
ใช่ อันนี้มันธรรมชาติจากกอง
เอาจริงนะเนี่ยผมเบามากยุงบินเข้าไปหาทางออกไม่เจอ